อืม อืม ตรงนี้เราจะเป็นอุ้งตีนมันครับ โอ้โห นิ่มมากเลย อืม นี่ครับมื้อนี้มีแนวแซ่บๆมากินอ่างอีกแล้วครับ เบิ่งเอาครับ ต้มตีนวัวนะครับ หรืออีกคำหนึ่งที่เพิ่นเรียกเขานะช่อมาลีสำหรับเพิ่นว่า ต้มช่อมาลีต้มตีนงัวครับ เปื่อยคักเปื่อยแน่นี่กระดูกตรงคอมันนะครับหลุดออกไอ้เนื้อหลุดออกไปเลย เปื่อยคักเปื่อยแน่ ครับวันนี้มากินข้าวนำกันครับ เมนูต้มตีนงัวนะครับนะ ต้มตีนงัวเปื่อยๆคือมื้อนั้นนะครับนะ แต่แต่ว่ามื้อนั้นผมต้มสามมื้อนะครับต้มมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อแลงอันนี้ต้มแค่สองมื้อเองนะครับมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงครับ มากินเที่ยงพอดีเลยครับเปื่อยคักคือกันครับเบิ่ง เบิ่งกระดูกตรงนี้ปกติมันจะมีหนังหุ้มนะมีเนื้อครับนะ เบิ่งครับ นี่ หนังหลุดออกเลยครับเห็นไหม โอ้มันเปื่อยมากเลยครับนี่ เห็นไหม ผู้หลุดออกเลยเห็นไหม โอ้โห ปรุงแบบต้มยำนะมือเนี่ย อืม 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 เป็นวุ้นละลายในปากเลย <coughs> นี่หนังมันหนังมัน <coughs> เฮ้ย นี่นี่หนังมันหนังมันครับเห็นไหม นุ่มดีมากเลยเห็นไหม เปื่อยยุ่ยเลยครับ อืม ต้มกับเตาฟืนครับ อืม ครับ ถ้าต้มแก๊สนี่ไม่ไหวนะครับเปลืองแก๊สครับ ต้องต้มเตาถ่านต้มทิ้งไว้ อืม อืม แซ่บขนาดวะ อืม นี่เอ็นแก้วอันโปรตีนที่ยำโปรดๆนี่มันแทบละลายในปาก ปากไตเขาว่าลอยจังหู้ ปากเหนือก็ ล้ำขนาด ไปอีสานแซ่บหลาย อืม อืม ตรงนี้เราจะเป็นอุ้งตีนมันครับ โอ้โห นิ่มมากเลย อืม อืม โอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ เฮ็ดแซ่บเลยครับผม อืม อืม ผู้เฒ่ามากเลยแบบนี้ ต้มไม่เปื่อยแบบนี้ แบบสิบได้ยำเลยครับคนไม่มีแขวก็กินได้ <laughs> เมนูนี้ อืม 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 อ่า สุดยอดเลยครับ แซ่บ บอกเลยครับเดี๋ยวว่าแซ่บแซ่บ มันสุดยอดมากเลยซาร่า อืมอืม อันนี้ผมจับอยู่นี่คือเอ็นแก้วครับ อืม เอ็นแก้วนะ อันนี้คากิคากิ คากิมันอันนี้ อืม อืม ต้องบอกว่ามันเป็นมารยาทบ่ดีครับถ้ากินแล้วกัดแล้วไปวางในถ้วยเก่านี่นะ แต่เขากินคนเดียวเฮ็ดได้ครับแต่กินหลายคนกัดแล้วไปวางในถ้วยนี่เป็นมารยาทที่บ่น่าเฮ็ดนะครับ อืม อืม เปื่อยเปื่อยได้เติมฟืนสามเทียครับไอเติมถ่านสามเทีย ต้มเตาถ่าน ถ่านเบิด แล้วก็เติมไหมสามเทีย แต่เป็นขาหมูนี่โอ้ยบ่อยากพาก เปื่อยขนาดไหนนี่ขนาดขางัวเนี่ย อืม อ่า อืม ว้า แซ่บข้างหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ผมได้เห็นว่าแซ่บเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำก่อนครับ สูบจนน้ำแห้งแล้ว อืม สดแต่น้ำเป็นคนสูบซามานะ อืม อืม แซ่บ อืม อ่า อ่า อืม ต้มได้เปื่อยคักแท้วะ สุดยอดเลย เบิ่งหนังมันหลุดออกเห็นไหม โอ้ยเป็นต้มหนังเป็นต้มขาหมูครับ <laughs> แต่คนบ่รู้นี่ว่าต้มขาหมูด้วย หนังมันเปื่อยดีขนาดเลยครับ โอ้ อืม อืม สุดอีหลีเมนูนี่ ของมากเลยครับ แซ่บ หลังจากที่กินมื้อนั้นแล้วติดใจเลยจัดอีกรอบนึง มันแซ่บไปเลยครับ อืม เป็นเก้า อืม เอ็นแก้วล้วนๆเลย อ่า อืม สุดเอลีเมนูนี่ครับ อืม เอาละครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพญาตากไทยมีขอบคุณทุกท่านนะครับแซ่บไปดีครับเมนูนี่ ประมาณสามน้ำต้มไว้ พอทานเบิด เติมทานสามรอบ ได้เปื่อยดีขนาดครับ เครื่องมือขอบคุณนะครับที่มารับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ เหลืออีกสามท่อน